ไม่ต้องสั่งเป็นทั้งชุดก็ได้สั่งเฉพาะผ้าลายไปตัดผ้าถุงก็ได้นะเฉพาะผ้าลายราคาเท่าไหร่ราคาเก้าร้อยเก้าสิบราคาเก้าร้อยเก้าสิบสีเขียวจ้า ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะสีแดงค่ะ แต่ถ้ารับเป็นชุดเท่าไหร่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะถ้ารับเป็นชุดนะคะคุณลูกค้าขาราคานะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทจ้าสีม่วงค่ะ สีชมพูบานเย็นจ้า ชอบเฉดสีไหนก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ สีเทาเข้มค่ะ สีฟ้าน้ำทะเลจ้า หรือว่านะคะจะเป็นนะคะสีฟ้าราชินีนะคะแล้วก็สีเหลืองทองค่ะคุณลูกค้านะคะ สนใจนะคะผ้านะคะตัดชุด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทหรือว่ารับเฉพาะผ้าไปตัดเสื้อถ้าเป็นผ้าตัดเสื้อนะที่จับแมทเป็นผ้าตัดชุดแบบนี้นะคะขอบอกก่อนว่าเป็นผ้ารุ่น